อุ้ยใครดับไฟวะเฮ้ยใครดับไฟมันเกิดอะไรขึ้นใครก็ได้ช่วยผมด้วยใครก็ได้ ใครก็ได้เอ้ยโอ้โอ้ใครได้อุ้ยอุ้ยเทพเทพโอ้ยเทพทูนะครับแพลตฟอร์มเติมเกมคุณภาพนะครับผมบอกเลยว่าครับแก้วนะครับแพลตฟอร์มเติมเกมคุณภาพนะครับเติมง่ายได้ทันทีนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่ได้ใช้ ไอ ดี Password นะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพียงแค่คุณใช้ ยู ไอ ดี เท่านั้นก็สามารถเติมได้เร็วนะครับและที่สำคัญก็คือเติมถูกมากกว่าเติมเองในร้านเกมแบบแน่นอนนะครับเติมถูกมากนะครับจากแพ็ค สามพัน เหลือ สองพันห้าร้อย อันนี้ก็มีภาพนะครับแล้วแต่ช่วงเวลาด้วยนะครับผมเป็นระบบอัตโนมัตินะครับเติมง่ายนะครับไม่ผ่านใครนะครับเติมด้วยตัวเองเติมง่ายได้ทันใจนะครับเทพไวเก่งไวต้องเทพทูนะครับผมในณวินาทีนี้ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม RERA BEAM และในวันนี้เราอยู่ในเกมดีเกมเดิมนะครับก็คือเกม Ragnarok M Classic นั่นเองและตามชื่อคลิปนะก็คือจะมานะครับบอกวิธีการผลาญนะระยะเวลาการเล่นวันนี้หรือว่าการใช้ขวด Adventure Time นะครับขวดหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ นี่นะ Time Adventure Point นะครับว่าเราจะใช้อะไรคุ้มที่สุดนะขอเรียกว่าเป็นการใช้ระยะเวลาการเล่นนะครับจริงๆมันจะเรียกว่า stamina ก็ได้แต่มันจะซ้อนกับจำนวนครั้งในการต่อสู้เนาะขอเรียกว่าระยะเวลาการเล่นแบบรวมๆเลยโดยที่ระยะเวลาการเล่นเนี่ยเราสามารถเอาไปใช้กับอะไรได้บ้างนะโดยปกติแล้วจะมีดันลิฟต์นะครับดันเค้กแล้วก็ตำนานบ้านโลกแล้วก็นี่ครับเชลติกนะหรือว่าเคลียร์ เอ็ม วี พี mini เนาะขอเรียกว่าเป็นตี เอ็ม วี พี mini นะครับแล้วก็ดัน Oracle นะแค่นี้ประมาณนี้นะครับโดยที่ดันที่เราจะใช้นะผมจะมาบอกวิธีการใช้ของผมแล้วก็ให้เพื่อนๆเป็นตัวเลือกแล้วกันเนาะว่าเราจะทำยังไงสมมุตินะครับว่าเราอาทิตย์หนึ่งเรียนอาทิตย์มาเลยเราจะทำอะไรนะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าอาทิตย์นั้นมีของที่โดนใจนะอย่างเช่นอันนี้นะแว่นนกฮูกเป็นอาชีพที่สายเวททุกอาชีพต้องมีนะครับโดยที่เราจะแลกมันมานะต้องใช้สี่มัชเมลโล่นะแปลว่าเราจะเสียไปทั้งหมดสองร้อยสี่สิบระยะเวลาการเล่นแล้วนะครับเพราะว่าจะแลกอันนี้เนาะใช้สี่ชิ้นหรือว่าวันอาทิตย์ใดอาทิตย์หนึ่งเรามีมากกว่านี้ก็จะใช้ระยะเวลาการเล่นมากกว่านี้นะครับผมอยากให้ทุกคนมาดูนี้ก่อนนะของทุกอาทิตย์ว่าเราจะใช้ระยะเวลาการเล่นกับอะไรอันดับแรกก็คือดันเค้กนะถ้ามีของที่เราต้องการก็ใช้ระยะเวลาการเล่นไปลงกับดันเค้กให้หมดก่อนนะครับจนกว่าจะได้ของที่เราต้องการมาหมดแล้วนะฮะพอเราได้ของที่มาต้องการหมดแล้วเราก็มาเช็คต่อนะครับตำนานบ้านโลกเนี่ยจะเป็นพวกของบอสในการเอ้ยของขยะนะครับในการอัปเกรดของนะครับอันนี้จะถือว่าไม่จำเป็นสักเท่าไหร่แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการก็โอเคนะครับสำหรับผมผมจะไม่ลงนะผมจะเน้นไปที่ดันเค้กก่อนนะครับแล้วก็มาเช็คตรงนี้นะครับเชลติกนะที่เป็นแบบว่าตีบอส เอ็ม วี พี mini นะครับหากว่าเพื่อนๆเล่นอาชีพที่ใช้อุปกรณ์นะครับที่มูลค่าที่ต้องประมูลสูงอย่างเช่นเราเล่นไนคิเนาะนักไนคิแล้วต้องใช้ดาบดาวตกชิ้นนี้เราก็ต้องเอาระยะเวลาการเล่นมาผ่านตรงนี้ต่อนะครับอีกห้าครั้งเป็นสามร้อยแล้วนะครับกับดันเค้กสี่รอบหก สี่ สี่ สองร้อยสี่สิบแล้วกับอันนี้อีกสามร้อยนะครับก็เป็นห้าร้อยสี่สิบนะโดยที่วันหนึ่งเนี่ยเราจะใช้อาทิตย์หนึ่งจะใช้ได้ประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ นะครับแปลว่าเราเสียตรงนี้ไปแล้วห้าร้อยสี่สิบนะครับกับการลงดันเค้กแล้วก็ เอ็ม วี พี อันนี้ก็ผ่านไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ตรงจุดๆนี้นะครับเผื่อเพื่อนๆอาจจะงงว่าไอ้บีมันเอา หนึ่งพันห้าสิบ มาจากไหน เอา ห้าร้อย ที่ใช้ต่ออาทิตย์ไปจากไหนนะครับ ผมขอแจกแจงให้เป็นภาพใหญ่อีกรอบหนึ่งนะครับให้เพื่อนเข้าใจนะ โดยที่ระยะเวลาการเล่นในต่อวันเนี่ยเราจะได้มานะครับทุกๆตีห้ามันจะให้มา หนึ่งร้อยห้าสิบ ในเวลาเวลาการเล่นนะครับ แล้วก็จะได้อีก สามสิบ จากตรงนี้นะครับ จากตรงที่รายวันแล้วก็เป็น quest นี้นะครับ เนี่ยการ login ครั้งแรกนะครับ จะได้อีก สามสิบ วันหนึ่งเนี่ยจะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ระยะเวลาการเล่นนะครับ โดยที่ สามสิบ ระยะเวลาการเล่นเนี่ยผมอยากให้คุณผู้ชมนะครับไปผ่านกับอะไรก็ได้ เพราะว่าในส่วนของ สามสิบ นั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถเก็บหอมรอมริบได้เนาะอันที่จะ stack ได้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่ได้ทุกๆตีห้านะครับ สามารถเก็บสะสมสูงสุดนะครับที่ สี่ร้อยแปดสิบ stamina กลมๆนะครับประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ สี่ร้อยเก้าสิบ ตรงนี้แหละผมไม่มั่นใจในเลขนะแต่ไม่เกิน ห้าร้อย นะครับแต่ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ แล้วกัน แปลว่าเราสามารถดองระยะเวลาการเล่นได้สูงสุดนะครับประมาณ สาม วันนะครับ แล้วก็อาทิตย์หนึ่งเนี่ยพันกว่าเนี่ยผมได้มาจากไหนนะครับ ก็เอา หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยคูณเจ็ดนะครับ ก็จะได้ หนึ่งพันห้าสิบ มาแล้วนะครับ แปลว่าอาทิตย์หนึ่งเราจะได้ stamina ฟรีจากตีห้าเนี่ยเป็น หนึ่งพันห้าสิบ นั่นเองนะครับ แล้วเราก็จะใช้ทั้งหมดในการลงดันเค้กนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีดันที่เรามีของในดันเค้กที่เราต้องการนะครับ ทั้งหมดนะ อย่างเช่นอันนี้ต้องใช้ลงสี่รอบนะ เพราะว่าต้องแลกสี่อัน ลงสี่รอบก็ใช้ หกสิบ นะครับ หกสิบคูณสี่ได้ สองร้อยสี่สิบ แล้วนะครับ แล้วก็ไปบวกรวมกับอันนี้นะ บวกรวมกับ เอ็ม วี พี สมมุติว่าเราลง เอ็ม วี พี ห้ารอบก็เป็น สามร้อย บวก สองร้อยสี่สิบ ก็เป็น ห้าร้อยสี่สิบ นะครับ อันนี้ก็คือที่มาของตัวเลข ห้าร้อยสี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันห้าสิบ นะครับ ว่ามาจากไหนเนาะ เผื่อเพื่อนๆอาจจะงงนะครับ หนึ่งพันห้าสิบ คือดันสิ่งที่เราจะได้มาทุกๆตีห้านะครับ เป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์จะได้ระยะเวลาการเล่นมา หนึ่งพันห้าสิบ แล้วก็ของจำเป็นนะครับ ที่ผมตีให้กลมๆก็ ห้าร้อยสี่สิบ นะครับ รวมเป็นดันเค้กสี่รอบ แล้วก็เคลียร์ เอ็ม วี พี ห้ารอบนะครับ ก็จะเป็นครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ที่เหลือ ห้าร้อย กว่าเนี่ย เพื่อนๆจะเอาไปลงอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากจะลงมินินะครับ ลงมินิก็เสียไปอีกนะครับ เนี่ยเสียไปพอๆกับ เอ็ม วี พี เลย สามร้อย อีก สามร้อย นะครับ ก็เป็น แปดร้อย นะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลงหามินิหาของมาขายนะครับ เอ็ม วี พี มินิก็ถือว่าโอเคนะ แต่สำหรับผมเนี่ย ผมจะลงดันเค้กแล้วก็ เอ็ม วี พี นะครับ หาของอาวุธที่เราต้องการนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการของต้องการอาวุธชิ้นไหนเราก็ไปตีหา เอ็ม วี พี ตัวนั้นได้นะครับ หรือว่าต้องการเงินในการหาของมินิหาเศษอาหาพวก ขยะมินิมาขายก็ได้เหมือนกันถ้าคุณต้องการเงินนะครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของดัน Oracle นะครับ เป็นดันที่เราจะได้อะไรบ้างนะ จะได้เป็นพวกการ์ดเอามาสุ่มนะครับ แล้วก็ที่สำคัญจะได้เป็นโนแลนการ์ดนะครับ โนแลนการ์ดมีบทบาทอะไรนะครับ สามารถเอาไปสุ่มการ์ดบอสได้ที่ตรงกลางพอนเทล่านะครับ อันนี้สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ได้นะ ผมแนะนำเนี่ย ถ้าเป็นผมเนี่ย ผมจะลงดัน Oracle เนี่ยเป็นแค่รายอาทิตย์เนี่ย เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมันสามารถลงฟรีได้หนึ่งครั้ง ลงแค่ครั้งนั้นก็พอเป็นครั้งแรกนะครับ จะไม่กดหาเป็นเศษผงมาสุ่มเป็นการ์ดโนแลนเป็นการ์ดบอสนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเกลือนะ เอาไปหาอะไรที่มันแน่ๆแน่นอนดีกว่านะครับ น่าจะดีกว่านะครับ กับสุ่มการ์ดอันนี้มันก็คงจะไม่เท่าไหร่นะ เน้นเป็นแบบว่าเพื่อนๆไต่ไปถึงไหนก็กดไปถึงขนาดนั้นนะครับนะ กดไปถึงขนาดนั้นแล้วก็กดเบิ้ลไปอีกสักรอบหนึ่งเพราะว่าการผ่านอันนี้นะครับ ครั้งแรกเนี่ยมันจะไม่นับเป็นระยะเวลาการใช้เนาะ แล้วก็จะมีให้ฟรีอีกหนึ่งครั้งต่อหนึ่งอาทิตย์นะครับ เราก็เลือกรีอันที่แบบว่า ได้มากที่สุดนะครับเลือกกวาดล้างอันที่เราไหวได้มากที่สุดชั้นได้มากที่สุดนะครับดัน Oracle ผมจะไม่ค่อยใช้ stamina ในการลงเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการสุ่มการ์ดบอสมากๆก็สแปมลงดัน Oracle ได้นะครับถ้าเหลือจากการลงดันเค้กหรือว่าเคลียร์ เอ็ม วี พี ได้แล้วนะหรือว่าถ้าเกิดว่าในท้ายที่สุดแล้วเราเนี่ยไม่ไม่ไม่ต้องการจะได้ อี เอ็กซ์ พี หรือ base จากจากเอ่อดัน Rift แล้ว หรือว่าไม่ต้องการจะได้ของจากดัน Rift แล้วนะครับก็มาสแปมลงที่ Oracle ได้นะครับขึ้นอยู่กับช่วงเวลาด้วยกันนะครับลอง weight กันด้วยนะว่าเราอยู่ในช่วง timing ไหนแล้วนะครับอยากสุ่มของบอสก็ไป Oracle ได้นะครับแต่ในช่วงต้นๆเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำเลย จนกว่าจะเวลตันหรือว่าไม่ต้องการของเซตม่วงแล้วแหละแล้วก็ของบอสไม่ต้องการแล้วอะไรเงี้ยอาจจะไม่ต้องสแปมลง Oracle อันนี้ก็แล้วแต่เนาะแต่ตอนนี้ถือว่าไม่แนะนำนะครับสำหรับ Oracle เนี่ยที่ผมจะแนะนำได้นะต้องชั่งน้ำหนักดูนะเป็นดันเค้กเป็นหลักนะครับขาดของบอส เอ็ม วี พี ไหมแล้วก็ต้องการเงินไหมต้องการเงินในการจากการขายของเอ่อขยะมินินะครับ อันนี้ก็ได้นะส่วนใครต้องการเลเวลนะครับตาม step ถ้ากดขวดที่คุ้มที่สุดนะครับ พวกที่เราจะได้มานะครับ ตามที่ผมบอกก็คือตามที่คลิปจริงๆ อันนี้คือเหมือนมาสอนบริหาร stamina หารระยะเวลาการใช้เนาะก็คือลงไปกับดัน Rift ครับ ดัน Rift จะเหมาะสมตอนไหนนะครับ ในการใช้ระยะเวลาการเล่นนะครับ ก็คือตอนที่เราเนี่ยขึ้นมาที่เลเวลเก้าสิบ ได้แล้วนะครับ เหตุผลทำไมผมถึงอยากให้มาถึงเลเวลเก้าสิบ ได้นะครับหนึ่งมันจะปลดล็อกนะครับดัน Assassin นะครับดันนี้ดันนี้เนี่ยแค่ปลดล็อกเฉยๆนะครับ แต่เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นเลเวลที่จะให้ base แล้วก็ job เนี่ยค่อนข้างจะดีมากนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าดัน Rift เนี่ยมันจะให้ base และ job ตามเลเวลของเรานะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมดูไว้นะครับให้ สี่ เอ็ม กับ สอง เอ็ม นะครับ ตอนที่ผมเลเวลแปดสิบห้า มันอาจจะได้อย่างอื่นนะครับ น้อยกว่านี้นะ อาจจะได้ประมาณ สามจุดห้า เอ็ม job อาจจะได้ประมาณ หนึ่งจุดห้า อะไรอย่างนี้นะครับ เมื่อเลเวลเยอะขึ้น base และ job จะได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ในช่วงเลเวล timing นี้เนี่ย timing เลเวลเก้าสิบจะเป็น timing ที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเราเปิดครบทุกดันแล้วนะครับ ได้ของทุกอย่างแล้วเนาะ แล้วก็เราจะทำดาวที่สามได้นะครับ ในการทำดาวที่สามเนี่ย เราจะได้ของที่มีการตีบวกมาแล้วนะครับ ข้อดีของการตีบวกนะครับ ซึ่งผมทำคลิปแล้วเนาะ วิธีการทำสามดาวแบบง่ายๆนะครับ แต่ช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องรอให้คุณเนี่ยลงดันกันไปก่อนนะครับ เราถึงจะเจอบอทได้ง่ายนะ เราก็มาเคลียร์กันนะครับ เราจะใช้ผมเนี่ยจะใช้ stamina จะใช้ระยะเวลาการเล่นทั้งหมดขวด Adventure Time นะครับ ไปกับดันนี้ Rift ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย พอขึ้นเลเวลเก้าสิบ ผมมีเท่าไหร่ ผมอัดให้หมดนะครับ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผมมีทั้งหมด สามสิบ ขวดนะครับ วันนี้ผมหมดโควต้าแล้วนะครับ วันนึงเนี่ยเราสามารถกดขวด Time Adventure Point เนี่ยได้ทั้งหมดมากที่สุด สิบ นะครับ เพราะว่ามันโดน nerf มาแล้วนะ อันนี้ สิบ ขวดต่อวันก็ไม่มีผลเท่าไหร่นะ แปลว่าวันพรุ่งนี้ผมตื่นมา ผมก็จะใช้ระยะเวลาการเล่นที่ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็บวกกับ สามสิบ เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ลงไปกับดัน Rift ที่เลเวล แปดสิบ เก้าสิบ ให้หมดเลยนะครับ ต้องขอบอกว่าเลเวล แปดสิบ เลเวล เก้าสิบ เนี่ย มันได้ base job เหมือนกันนะครับ ที่มูลค่าเท่ากัน นี่ สี่ เอ็ม สอง เอ็ม อันนี้ก็ สี่ เอ็ม สอง เอ็ม นะครับ ต่างจากดันมอลล็อกนะครับ ที่ หนึ่ง เอ็ม กับ หกแสน เนาะ มันต่างกันแบบ โอ้โห มากกว่าครึ่งนะแต่ใช้ระยะเวลาการเล่นเนี่ย สามสิบ เท่ากันนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆลงดันพวกนี้เนี่ย ดันมอลล็อกให้ได้แค่ของที่เราต้องการก็พอ แล้วก็เก็บเอาไว้นะ แล้วก็ใช้ ระยะเวลาการเล่นทั้งหมดขวดทั้งหมดในการลงนะครับ ดันลิฟเลเวลแปดสิบ เก้าสิบนะครับให้หมดเลย ดังนั้นพรุ่งนี้เนี่ยผมจะมากดแล้วก็กดกวาดตรงนี้นะครับใครไหวอันไหนก็กวาดตรงนั้นนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมเล่นพระนะผมไหวที่กดกวาดที่ dungeon เลเวลแปดสิบก็ไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะเพราะว่า เราจะได้ base job เท่ากับเก้าสิบเลยนะครับเนี่ยทีนี้ก็จะปั๊มรัวๆนะฮะถ้าเกิดว่าผมปั๊มตรงนี้หมดนะผมดองมาตั้งแต่ต้นเกมเลยดองมากดตรงนี้นะครับที่เลเวลเก้าสิบจะได้ base point ที่ดีไม่พอนะครับผมจะสามารถดันเลเวลให้ไปถึงคลาสสามได้ไวขึ้นนะครับแปลว่าถ้าผมกดสามสิบขวดนี้หมดสามวันนะครับผมจะผ่าสามารถไปคลาสสามได้นะครับเพราะว่าผมตุน อี เอ็กซ์ พี Job ไว้เยอะมากนะครับแล้วมาใช้ตรงนี้นะครับนะขอย้ำนะดันลิฟในแต่ละเลเวลให้ อี เอ็กซ์ พี ไม่เท่ากันนะครับแปลว่าเรายิ่งเลเวลมากขึ้นเราก็จะได้ base job ดีขึ้นมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็เวลาที่เหมาะที่สุดในการถลุงดันลิฟนะครับส่วนตัวผมคือดันตอนที่เราเลเวลเก้าสิบนะครับเอามาลงดันไหนก็ได้นะครับที่เลเวลแปดสิบ เก้าสิบเนาะได้หมดเลยนะอันนี้ผมก็ถลุงไปเรื่อยๆแล้วนะครับตื่นมาถลุงไปเรื่อยๆนะครับสอนวิธีการบริหารระยะเวลาการเล่นนะครับต่อสัปดาห์ของเราว่าในสัปดาห์นึงเนี่ยเราจะใช้ระยะเวลาการเล่นไปกับอะไรบ้างให้คุ้มค่าที่สุดนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าต้องการได้เลเวลเราต้องผ่านนะครับขวด Adventure Time ยังไงนะครับก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับเนี่ยผ่านขวดนี้นะครับนะเนี่ยหวังว่าจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับใครอยากจะให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับเกี่ยวกับเกมนี้ romc นะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมจะหาความรู้มาให้นะครับขอบคุณมากเลยจริงๆที่รับชมมาถึงจุดๆนี้นะครับถ้ามีคำพูดคำจาอะไรที่ไม่สุภาพนะครับก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยหรือว่าอันไหนที่ดูมึนงงนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอะไรหน้าจะเป็นคลิปอะไรอะไรอะไรก็รอติดตามกันได้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเทพไวนะครับหรืออยากเติมเกมถูกกว่าเติมจริงๆนะครับก็ฝากร้านนะครับแพลตฟอร์มคุณภาพร้านเทพทูไว้ได้ด้วยนะครับนะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี นะครับไม่ใช่ ไอ ดี Pass นะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย